นะหมอเองก็จะมาเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้นะคะคุณหมอสมฤดีมีการวิจัยเองบางตัวก็มีคุณหมอท่านอื่นๆวิจัยให้ค่ะแล้วคุณหมอสมฤดีเป็นใครนะคะมีการวิจัยเองได้อย่างไรและคุณหมอไม่ใช่คน ที่เรียกว่าหมอธรรมดาแต่เป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์และเป็นหมอจริงๆค่ะจบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเมื่อปีพ.ศ. 2524 แล้วก็เคยเป็นหมอนักวิจัยอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยจึงทำการวิจัยได้แล้วก็มีคลินิกของตัวเองจึงทำการทดลองกับคนไข้ได้ค่ะตรงนี้ก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าสินค้าที่หมอวิจัยเนี่ยต้องดีแน่นอนสำหรับสินค้าที่หมอไม่วิจัยเองหมอก็สามารถที่จะดูแลให้ได้ค่ะนะคะเพราะว่าหมอมีคุณวุฒิทางการแพทย์หลายด้านจากทั้งประเทศไทยต่างประเทศด้วยจึงเข้าใจเรื่องสินค้าทุกตัวก็มีการศึกษาก่อนหมอก็ดูนะคะจากข้อมูลต่างๆที่คุณหมอเจ้าของผลิตภัณฑ์เอามาให้ดูหมอก็ต้องมาศึกษาก่อนแล้วก็เอามาทดลองใช้อีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะจึงจะเอาเข้าระบบค่ะ หมอมีคุณวุฒิตั้งหลายด้านนะคะที่ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าสินค้าพวกเครื่องสำอางก็มั่นใจได้นะคะว่าหมอจะต้องเลือกสรรที่หมอจบได้ประกาศนียบัตรจาก สถาบันโรคผิวหนังด้วยเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคผิวหนังด้วยค่ะแล้วก็ยังสินค้าอื่นๆหมอเองก็มีวุฒิบัตรเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัวด้วยค่ะจึงมั่นใจได้เลยนะคะแล้วก็เคยไปเรียนต่อไปอบรมต่อแล้วก็ทำงานที่ประเทศอังกฤษด้วยค่ะจึงมั่นใจได้นะคะว่าหมอต้องมีความรู้ความสามารถทางด้านการแพทย์และดูแลผลิตภัณฑ์ให้พวกเรามาบริโภคได้อย่างที่เรียกว่าได้ประโยชน์แน่นอนมั่นใจได้ค่ะว่าท่านจะต้องได้ประโยชน์จากการบริโภคสินค้าแต่ละตัวของบริษัทที่หมอเป็นคนคัดเลือกให้ดูแลให้ และบางตัวหมอก็วิจัยให้ด้วยแถมซ้ำทดลองให้ด้วยค่ะนะคะทดลองบริโภคให้ด้วยอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่หมอเองเป็นคนวิจัยนะคะคือตัวน้ำมันรำข้าวสบู่ข้าวชนิดแคปซูลอมตะออยซ่า หมอเนี่ยบริโภคให้เลยเรามาดูนะคะว่าหมอบริโภคแล้วเป็นไงคุณหมอไม่ใช่หน้าม้าที่จะมาบอกว่าสินค้าตัวนู้นตัวนี้ดีแต่ว่าเป็นหมอจริงๆเลยนะคะแล้วเป็นหมอขนาดขั้นนี้ด้วยไม่ใช่หน้าม้าแต่เอาข้อมูลมาให้ดูเลยค่ะนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2518 นี่คือรูปของหมอนะคะตอนเป็นนักศึกษาแพทย์ตอนนั้นก็ยังสุขภาพดีอยู่หน้าเต็งตึงผิวพรรณดีเซลล์ดีจึงทำให้ยังสวยน่ารักไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักมีกิ๊กเยอะแยะไปหมดเลยค่ะนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปก็เหมือนทุกคนเซลล์มันก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีการทรุดโทรมลงถ้าเราไม่บำรุงแล้วก็ไม่ดูแลไม่ควบคุมสุดท้ายสิ่งต่างๆที่เข้ามาในร่างกายก็ทำลายร่างกายของเราได้เซลล์ก็เหี่ยวลงคุณหมอก็เหมือนกันค่ะตอนนั้นก็ไม่ได้ดูแลก็เหี่ยวลงตอนสมัยเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์รับราชการอยู่ ก็หน้าตาเหี่ยวมีริ้วรอยตีนกานะคะถ้าสังเกตดีๆปี 2540 ตรงนี้จะเห็นริ้วรอยตีนกาแต่บังเอิญบางด้านอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายนะคะมันมีผมปิดอยู่ไม่เห็นแต่ด้านขวายังพอเห็นนิดๆเห็นเงาหน่อยๆนะคะแต่เขาเล่นเงาก็เลยไม่เห็นแต่ที่สำคัญคืออ้วนด้วยจะเห็นว่าในรูปปี 2540 นะคะขนาดเท่ากันเลยแต่นี่หน้านี่บานเป็นกระโหลกนะคะมีซาลาเปา2ลูกที่แก้มเลยค่ะนะคะตอนนั้นน้ำหนักตัวเกือบ70 กิโลค่ะแถมซ้ำมีรอยเหี่ยวย่นด้วยใครๆก็เรียกกันว่าป้าตอนนั้นเลยเขาตั้งฉายาว่าป้าหมอตุ่มซะด้วยค่ะแต่ในปีพ.ศ. 2542 หมอก็มาทำการวิจัยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคืออมตะออยซ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือสารอาหารไม่ใช่น้ำมันมีคนที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนหน้าหมอเหมือนกันแล้วก็ มาชักชวนให้คุณหมอมาทำธุรกิจเอาผลิตภัณฑ์ตัว น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวมาให้หมอเนี่ยทำการทดลองเหมือนกันแล้วก็ตั้งบริษัทมาเหมือนกันแต่สุดท้ายหมอก็มีการทดลองและพบว่ามันเป็นน้ำมันทำกับข้าวเพราะงั้นยิ่งกินก็ยิ่งแย่ค่ะนะคะนั่นเป็นถึงขนาดด็อกเตอร์เลย หมอจึงต้องทำการวิจัยเองใหม่แล้วก็ทำการสกัดหาวิธีสกัดมาจนกระทั่งได้สารอาหารจากรำข้าวจมูกข้าวแล้วก็ได้เอนไซม์จากมันออกมาด้วยคือผลิตภัณฑ์อมตะออยซ่านี่เองค่ะนี่คือสารอาหารไม่ใช่น้ำมันรำข้าวทำกับข้าวหมอเองพอวิจัยตัวนี้ออกมาได้สกัดตัวนี้ออกมาได้เรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการทดลองกับคนไข้ใหม่นะคะก็คืออาสาสมัครมาทดลองกันเลย100 คนค่ะรวมทั้งคุณหมอสมดีก็อาสาสมัครกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยแล้วดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง บริโภคไปแค่3 เดือนเห็นผลเลยคือน้ำหนักตัวลดลงจาก69 กิโลกว่าๆเกือบ70 กิโลเหลือแค่49 กิโลค่ะไขมันลดลงแล้วก็มีการฟื้นฟูขึ้นมาด้วยระบบต่างๆไหลเวียนเลือดดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะบริโภคต่อไปเรื่อยๆประมาณ5 เดือนหลังจากบริโภคโรคภูมิแพ้ที่เป็นโรคหอบหืดต้องพ่นยาขยายหลอดลมตอนนี้ดีขึ้นไม่เป็นแล้วก็ไม่ต้องพ่นยาขยายหลอดลมจนกระทั่งทุกวันนี้9 ปีแล้วค่ะไม่ต้องพ่นยาขยายหลอดลมเลยบริโภคต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งบริโภคได้ประมาณ9 เดือน คุณหมอสมดีสวยขึ้นรูปร่างดีขึ้นเหลือแค่42 กิโลกรัม43 กิโลกรัมเซลล์ต่างๆเริ่มมีการฟื้นฟูเซลล์ดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งไปไหนมาไหนไม่มีใครเรียกป้าละแล้วก็ไม่มีใครเรียกตุ่มละค่ะป้าหมอตุ่มหายไปเลยมีแต่ไปไหนมาไหนขอลายเซ็นคิดว่าเป็นดาราหนังค่ะนะคะนี่คือรูปปี 2544 นะคะจะเห็นว่ารูปปี 2544 กับ 2548 ใกล้เคียงกันเลยก็คือฟื้นฟูเซลล์ให้กลับมาเหมือนตอนที่ยังไม่มีการสึกหรอคุณหมอก็เลยดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บดีขึ้นหายเหี่ยวนะคะแล้วก็ยังสวยขึ้นมีแต่คนทักเป็นดาราหนังหรือเปล่าใช่ลูกศรธราพรรัตนเสนหรือเปล่านะคะจึงทำให้หมอนี่มั่นใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากขึ้นและก็เผยแพร่ให้ทุกคนรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ทำให้คนต่างประเทศทั้งหลายพยาบาลค่ะพยาบาลชาวนิวซีแลนด์คือมิสซิมบาเลตสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็เอาไปทำธุรกิจที่ประเทศนิวซีแลนด์และคนไทยก็สนใจก็เลยมาขอผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาทำธุรกิจในประเทศไทยหมอเองก็เลยช่วยค่ะสุดท้ายต้องมาเป็นเจ้าของบริษัทเองตั้งบริษัทให้เนื่องจากว่าทางบ้านก็เป็นนักธุรกิจมีเงินเยอะนะคะเป็นนักธุรกิจระดับแนวหน้าของประเทศไทยด้วยก็เลยเอาเงินมาลงทุนให้พวกเราทำบริษัท เมื่อทำบริษัทแล้วสินค้าตัวเดียวก็จะทำให้เราทำธุรกิจไป ติดขัดนะคะเพราะถ้าเราไปเจอคนที่บางทีไม่ต้องการอาหารเสริมเราก็จะต้องมีสินค้าอื่นๆด้วยหมอก็มีสินค้าอื่นๆมาด้วยค่ะเช่นเครื่องสำอางทั้งหลายเสริมสวยแต่งหน้าและหมอเองก็ใช้เองด้วยและเห็นไหมคะพอเรามีกินอาหารเสริมดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นเสริมสวยแต่งหน้าด้วยแต่ให้มันสวยขึ้น 2549 ตอนที่มาทำธุรกิจบริษัท AI Net ไทยนี้หมอก็เลยสวยขึ้นอีกค่ะสวยขึ้นกว่าปี 2544 อีกค่ะแล้วก็มีอาหารเสริมที่คุณหมออื่นๆมีการวิจัยแล้วก็ช่วยในการช่วยทำให้ผิวพรรณดีขึ้นนะคะมีเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆหมอก็มาใช้อีกจนทั้งสุดท้ายหมอก็ดูดีขึ้นดีขึ้นจนทุกวันนี้อายุเกือบ54แล้วค่ะนะคะตอนนี้คือขึ้นเลข54แล้วครบ53ปีเต็มแล้วตอนนี้กำลังขึ้น54ค่ะนะคะหลายคนเห็นแล้วก็ตกใจคิดว่าเป็นเด็กพาณิชย์อยู่เลยนะคะว่าสาวขึ้นมาเลยสุขภาพดีขึ้นมาด้วยนี่คือผลิตภัณฑ์ที่หมอใช้นะคะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวแต่อย่างที่เห็นในรูปใช้เกือบทุกตัวเลยค่ะ